หน่วย ดิน หิน ทราย เรื่องสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย โดยนางสาวสุจินาศรีสะอาด
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับคุณครูหมิวนะคะ วันนี้คุณครูหมิวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วย หินดินทราย เรื่องสิ่งมีชีวิตในดิน เอ เด็กๆสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตในดินไหมคะ เวลาเด็กๆเล่นดินหรือเดินผ่านดิน คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเคยเห็นสิ่งมีชีวิต แต่ว่าเด็กๆอาจจะไม่ทราบชื่อนะคะ วันนี้คุณครูหมิวก็มีภาพหนึ่งภาพมาให้เด็กๆได้ลองสังเกตดูสิ่งมีชีวิตในดินกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้คุณครูก็มีภาพสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ลองชวนคุณพ่อคุณแม่สังเกตดูนะคะ อ่ะมาดูตามคุณครูเลย ตัวแรกที่คุณครูเห็น คุณครูเห็นมดนะคะ ตัวที่สองงู ตัวที่สามปลวก เอ๊ะแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหมนะ ไปดูกันเลยนะคะ
อ่าหลังจากที่เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูหมิวเอามาฝากแล้ว ต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินกันนะคะสำหรับที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ไม่มีมลพิษ จะมีสัตว์ขนาดเล็กอาศัยอยู่นะคะ วันนี้คุณครูหมิวก็มีภาพสัตว์ห้าชนิดมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ชนิดแรกก็คือมดนั่นเอง ชนิดที่สองปลวก ชนิดที่สามตะขาบ ชนิดที่สี่ไส้เดือน และสุดท้ายเลยชนิดที่ห้านะคะ งู และนอกจากห้าชนิดที่คุณครูหมิวเอามาให้ดูแล้ว ยังมีสัตว์ชนิดอื่นอีก นอกจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินแล้ว ก็มีสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ในดินด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าในดินสิ่งไม่มีชีวิตนั้นมีอะไรบ้างนะ เราไปดูภาพกันเลยค่ะอ่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ในดินนะคะ ได้แก่ซากพืช ซากสัตว์ แร่ธาตุนั่นเอง เด็กๆน่าจะเคยเห็นนะคะอ่ะต่อไป กิจกรรมของคุณครูหมิว คุณครูหมิวมีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ เรามาสู่คำถามท้ายบทเรียนกันนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในดินนะคะอืมคุณครูหมิวก็มีคำถามหนึ่งคำถามง่ายมากๆเลย คุณครูหมิวคิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอนอ่ะเราไปดูคำถามแล้วก็ภาพกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอ่ะคำถามก็คือ คุณครูหมิวอยากให้เด็กๆเลือกหมายเลขสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน ไปดูภาพแรกนะคะอ่าภาพที่หนึ่งเป็นภาพงู ภาพที่สองอะไรนะตัวอะไรนะ อ๋อแมลงเต่าทอง เด็กๆลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่าภาพไหนเป็นภาพสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินเอ่ย คุณครูหมิวจะจับเวลานะคะ อ่ะเด็กๆน่าจะได้คำตอบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่ะเฉลยคำตอบก็คืองูนั่นเองค่ะงูก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเอง ก่อนจากกันนะคะคุณครูหมิวก็อยากให้เด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองเวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งและไม่ถอดออกห้ามถอดออกเด็ดขาดนะคะแล้วก็ล้างมือทุกครั้งหลังการทำกิจกรรมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างให้สะอาดเลยแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอเวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมหรือใบงานเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปบันทึกการทำกิจกรรมลงในไลน์ห้องของเราด้วยนะคะเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆติดตามและดูภาพของเราให้หายคิดถึงกันนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย